พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งบักม่วงเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันก็โคตรดกพี่น้องเอ้ยโคตรดกอีหลีพี่น้องโคตรดกอีหลีพุ่นนะ ป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สุดยอดสุดยอดอีหลีนะคะดกดกจริงๆนะคะดกจริงๆนะพี่น้องดกอีหลีพุ่นนะ ป๊าดเบียดกันอะหยะเลยพี่น้อง คักหลายคักหลายพี่น้องปีนี้นะคะยอมรับเด้อ พี่น้องมะม่วงดกอีหลีนะคะ มันดกแห้งป๊าด คักหลายคักหลายบักม่วง บักม่วงออดซี่โพดโพพุ่นนะพี่น้อง กินจังได้ล่ะพี่น้องกินจังได้ กินยังได้นี่กินยังได้ ดกขนาดนี้สิกินยังได้ กินยังได้เมิดนี่เว้ย เพิ่งแจกนะฮะพี่น้องนี่ แต่ว่าแซ่บอยู่เด้พี่น้อง มันสุกแล้วหวานหวานเด้พี่น้องพันนี่นะปีกายพอดกเด้อพี่น้อง บักม่วงนี่ปีกายพอดกนี่มันเหลืองแล้วพี่น้องเหลืองน้อยแล้วนี่ ใกล้จะสุกแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะสุกแล้ว แซ่บเด้อพี่น้องคักหลาย มันก็ดกแห้งโพด คุณนะพี่น้องมันก็ดกแห้งโพด ดกจน ถ้าลมแรงๆมานี่พี่น้องมันก็ล้นอาญะเลยแหละพี่น้องเบิ่ง เบิ่งมาเบิ่งหม่องนี่ นี่พี่น้องหัวเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ตรงนี้หัวเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่ง คักคักคักหมอคักหมอ โพดโพบักม่วง มันดกอีหลีพี่น้องมันดกอีหลีนี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยข่อยละอ่อนซ้อนแต่บักม่วง คักหลาย